I'm hungry. ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน ลมไม้ลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียง แต่วันนี้เธออยู่ที่ไหน เจ้าลมเอ๋ยเจ้าลมพัดไป แห่งไหน กันนะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลมเจ้าเอ๋ย ฉันไหน เลย ไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าพัด พัดพา เธอมาได้ไหม มาลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาสวัสดีค่ะ สวัสดีสองท่านนะคะ เวฟนมพี่น้องเวฟนมเข้าครัวเหมือนเดิมนะคะทุกคน หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะคะ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาในครัว เราเดี๋ยวจะทอดข้าวนะคะทุกคน จะทอดข้าวจี่กันนะคะ แล้วก็พัด ผ่านไป ที่เคยอยู่เคียง ที่เขาอยู่ที่ไหน เจ้าลมเอ๋ยเจ้าลม พัดไปทางไหน เอาข้าวเหนียวมาบี้ๆนะคะทอดลง ใส่น้ำมันพืชนะคะทุกคนง่ายๆอันนี้เป็นเมนูที่อยากกินยามใดก็ ทอดกินเด้อพี่น้องเด้อนะ ทอดข้าวจี่ เรียบร้อยนะคะรอแต่ให้มัน แห้งมันสุกนะคะ อันนี้เราเป็นข้าวแห้งนะคะข้าวแห้งแต่ว่า ใส่เดือดแล้วไว้จะทอดน้ำหลังเนาะพี่น้องเนาะ ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลย พี่น้องเวฟนมเรียบร้อยแล้วนะคะนมอุ่นๆเนาะกินยามมื้อเช้านะคะทุกคน อือหือ สดชื่นนะคะทุกคนกินนมอุ่นๆยามมื้อเช้า อันนี้เป็นน้ำยาขนมจีนนะคะสาวเดือนกับสีอุ่น น้ำยาปลาทูนะคะทุกคนเหลือน้อยนึงเนาะ เหลือนิดเดียวนะคะ ลาซิมีนะอ่าลาซิมีขนมจีนพ่อใหญ่เพิ่นซื้อมาให้ยังบ่เบิดเลยนะคะทุกคน นะโอ้ตะกร้าใหญ่แหงกินบ่ทันกินน้อยเดียวนะเหลือเป็น ซื้อมาใหญ่แหงสวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ